คุณผู้ชมคะวัคซีนต้านโควิด -19 ของ แอสตราเซเนกา เป็นวัคซีนตัวแรกๆของโลกที่ได้รับการอนุมัติให้ใช้งาน ซึ่งในช่วงเวลาต่อมาพบว่ามีผู้ที่ฉีดวัคซีนส่วนหนึ่งเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันค่ะ ล่าสุดทีมนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสามารถไขปริศนาได้แล้วนะคะว่าวัคซีนมีความเกี่ยวข้องกับภาวะนี้หรือไม่อย่างไร คุณ Saolak Chak เอาคำถามง่ายสุดก่อนเลย เกี่ยวกันไหมคะ
ผลการศึกษาเบื้องต้นเชื่อว่าเกี่ยวข้องกันนะคะ แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดอาการข้างเคียงแบบนี้น้อยมากก็คือแค่1ในล้านเท่านั้นเองนะคะ คุณผู้ชมคะสิ่งที่เราจะได้จากผลการศึกษาในครั้งนี้ค่ะ ก็คือเมื่อเรารู้สาเหตุก็จะสามารถหาวิธีป้องกันแล้วก็แก้ไขที่จะทำให้การฉีดวัคซีนนั้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับทีมนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องนี้นะคะ มาจากมหาวิทยาลัยคาร์ดิฟในอังกฤษ ร่วมกับทีมนักวิทยาศาสตร์ในสหรัฐ และก็บริษัทแอสตราเซเนกาก็ส่งทีมมาร่วมการศึกษาในครั้งนี้ด้วยค่ะ ผลการศึกษาในครั้งนี้นะคะ ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Science และก่อนที่จะไปดูว่าวัคซีนแอสตราเซเนกานั้นเกี่ยวข้องกับการเกิดภาวะลิ่มเลือดได้อย่างไร เราไปดูกันก่อนค่ะว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งเป็นวัคซีนชนิดที่ใช้ไวรัสเป็นพาหะ หรือ viral vector นั้นทำงานกันอย่างไรนะคะ วัคซีนตัวนี้ค่ะ สร้างขึ้นด้วยการนำสารพันธุกรรมโปรตีนหนามของไวรัสโคโรนานำมาใส่ไว้ในเชื้อไวรัสที่ไม่เป็นอันตรายนะคะ จากนั้นเมื่อฉีดเข้าสู่ร่างกาย และเมื่อร่างกายนั้นได้รับเชื้อโควิด -19 ภูมิคุ้มกันของร่างกายจะตอบสนอง ด้วยการสร้างแอนติบอดีแล้วก็กระตุ้นทีเซลล์ให้ต่อสู้กับเชื้อไวรัส และนี่คือหลักการทำงานอย่างที่ควรจะเป็นค่ะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าร่างกายของบางคนนั้นมีการตอบสนองต่อวัคซีนแตกต่างจากคนทั่วไปนะคะ การฉีดวัคซีนนะคะคุณผู้ชมก็จะฉีดเข้าสู่กล้ามเนื้อค่ะ แต่ว่าในบางกรณีวัคซีนเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือด โดยวัคซีนนะคะจะไปกระตุ้นโปรตีนในเลือดและเกล็ดเลือด factor 4 ค่ะ แต่ในกรณีที่พบได้ยากนะคะ จะพบว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายของบางคนค่ะจะสับสน และเข้าใจว่าโปรตีนในเลือดเนี่ยเป็นไวรัส แล้วก็จะปล่อยแอนติบอดีมาโจมตี ซึ่งจะทำให้แอนติบอดีนั้นไปเกาะกลุ่มกับโปรตีนในเลือด แล้วก็กลายเป็นลิ่มเลือดอุดตันค่ะ ซึ่งกรณีแบบนี้นะคะทาง Academy of Science ของออสเตรเลีย ระบุว่าโอกาสที่คนฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาแล้วจะเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันจากภาวะเกล็ดเลือดต่ำจะมีเพียง1ในล้านเท่านั้น แม้ว่าผลการศึกษาในครั้งนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ 100% ว่าการฉีดวัคซีนเชื่อมโยงกับภาวะลิ่มเลือดอุดตัน แต่ก็ถือเป็นผลการศึกษาที่นำไปขยายต่อได้ค่ะ ว่าเราควรจะหาวิธีกำจัดความเสี่ยงของการเกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายร้ายแรงจากการฉีดวัคซีนได้อย่างไร หรือควรจะมีคำแนะนำในการเลือกฉีดวัคซีนสำหรับผู้ที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมีปัญหาค่ะ ตอนนี้ยังมีอีกหลายเรื่องค่ะที่ยังหาคำตอบไม่ได้เช่น ทำไมร่างกายของบางคนถึงตอบสนองต่อวัคซีนรุนแรงกว่าคนอื่นๆค่ะ คุณจิรชดาคุณพรวดี แต่อย่างน้อยผลการศึกษาในครั้งนี้เนี่ยมันจะได้ช่วยให้บริษัทผู้ผลิตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนเนี่ยไปปรับปรุงเทคนิคของตัวเองเพื่อที่จะลดผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืม ค่ะถือว่าองค์ความรู้นี่สำคัญเหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวต้องพัฒนา
ค่ะ
สำหรับรับมือกับสายพันธุ์โอมิครอนอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ